สองร้อยร้านค้า
สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะพื้นที่ใกล้เคียงก็ดีรวมไปถึงกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่
บรรยากาศของขอนแก่นมาราธอนนะครับปีนี้ หนาวมากนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบ สององศาได้นะครับ
มีใครมาจากกรุงเทพมหานครบ้างครับ
เลยนะคะ เรียนเชิญนะคะสำหรับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะท่านและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะรวมถึงคณะ
Governor of Khon Kaen Province ท่านประเทศสองโกศลครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่งาน ขอนแก่นมาราธอนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบสององศาเวลาประมาณตีสอง
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยปานทองปิยกุลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
สี่สิบหกนะครับเดี๋ยว เราจะปล่อยตัวกันในเวลาตีสามนะครับ นี่บรรยากาศเย็นมาก
President Khon Kaen University.
พยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
Exactly very important for the Faculty of Nursing of Khon Kaen.
เดี๋ยวนี้นะครับเรามาใช้ฟังก์ชันมาราธอน estimate กันดีกว่านะครับ วันนี้ plan กันไว้ว่าประมาณสักไม่เกินหกชั่วโมงนะครับ สำหรับงาน ขอนแก่นมาราธอนนะครับ
ชอบจุดจังเลยอ่ะ สู้ๆนะครับ
ยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อย
อันนี้มาริโอเหรอฮะ น่ารักจังเลย อุ้ยที่รัก
เอ๊
ฟูมาราธอนเหรอคะสู้ๆครับ
สู้ๆนะคะพี่ยุค่ะ
สู้ครับ ขอมือนักวิ่งหน่อยเลย Put your hands up
โอ้
อันนี้ใส่เสื้อกันฝนนะฮะ
กันกันลมกันลมกันแทน
หลงฤดูหรือเปล่าฮะท่าน
เอาปรบมือ
ว้าว
ตอนนี้เรา ผ่านไปสองกิโลแล้วนะครับ
สู้ๆนะครับสู้ๆครับทุกคน อากาศเย็นสบายไม่เป็นตะคริวแน่ๆครับ
ตอนนี้เราอยู่กิโลที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับผมกิโลที่สามของ ขอนแก่นมาราธอนนะครับ ประมาณกิโลที่สามกว่าๆมาที่เซ็นทรัลนะครับ
วิ่งชิดในนะครับ ครับ ยาว
อ่า นี่ครับเป็นแท็กซี่นะครับ
ภาพอยู่บนสะพานลอยครับ ช่างภาพอยู่บนสะพานลอยครับช่างภาพอยู่บนสะพานลอยครับ ช่างภาพอยู่บนสะพานลอยครับช่างภาพอยู่บนสะพานลอยครับ
ตอนนี้นะครับ ผ่านห้ากิโลไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ หกแล้วนะครับ ให้น้ำนะครับ แวะเขาพีก่อนนะครับ เอ่อลงกายสบายใจครับเข้าห้องน้ำเรียบร้อย เราจะไปกันต่อนะครับ ผมนะแมคโคร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราคุณคุณไหมครับ
ไอ้ ไอ้
ไอ้ครับผมอากาศดีไหมครับ
สวัสดีครับอ่าครั้งนี้เป็นมาราธอนที่ เก้าสิบเก้า แล้วครับ
สุดยอดเลยครับผม
อาชนะจอมบึงครบร้อยครับ
เฮ้ยสุดยอด น้ำหนักหรือ
เอ่อหำไม่ใช่
อันนี้คือเวทกล้ามเนื้อขึ้นมา
ครั้งครั้งครับ ครั้งครั้ง
ครั้งโห
จำนวนครั้งสนาม
ครับอันนี้ได้ไปจอมบึง
จนชาติจอมบึงครับ ครั้งที่ร้อยแล้ว จบแล้วก็เหาะได้ครับ
สุดยอดเลยครับ พอได้ <laughs> ไตห่อไตห่อ ตอนนี้นะครับเราอยู่กิโลที่ เจ็ดจุดแปด นะครับของงาน KhonKaen Marathon นะครับก็ เจ็ดโลที่ผ่านมานะครับก็วิ่ง ตามถนนแบบนี้ไปเรื่อย ครับ กิโลที่ แปดจุดหก นะครับผมก็จะวนสายขึ้นสะพานนะครับ
เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก สู้ๆค่ะ
กิโลที่เก้านะครับ ตอนนี้อยู่กิโลที่สิบแล้วนะครับ เราจะรูดเจลนะครับนี่ อะมิโนไวทอลนะครับกินพีชพันนะครับ จะรูดเจลนะครับก็ เป้าคือ รูดเจลทุกสิบกิโลนะครับ ครับเจลเจลก่อน
สามตัวแรกเกลือแร่นะคะน้ำเปล่าอยู่ด้านหลังนะครับ
มีร้อนนะครับ เปิดน้ำเปล่าหน่อย
เย็นค่ะ แล้วก็มีน้ำแข็งด้วย น้ำไม่เย็นฝั่งนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กิโลที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ของ KhonKaen Marathon นะครับ อากาศเย็นมาก น่าจะประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามองศานะครับวิ่งมานี่เย็นมือ ปากแห้งตลอดเวลาเลย นี่ครับกิโลที่สิบเอ็ดนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย นะครับเราเข้ามาที่ ท่านะครับ ครับ
สู้ๆครับผม
ครับผม
น้ำเปล่าน้ำแดงครับ
ครับ
มาตอนนี้คิดถึงนะครับเรียกว่าท่านกำลังใกล้ถึงเส้นชัยแล้วฮะ
สวัสดีครับ โอ้โหปวดขี้แล้วนะครับผม กิโลที่ยี่สิบสองนะครับ ปวด ปวดท้องที่แล้ว ท้องเสียเลย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน ครับโลที่ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ นะครับเราอยู่กิโลที่ ยี่สิบสี่แล้วนะครับของงาน ขอนแก่นมาราธอนนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ หกโมงเช้านะครับแต่ว่ายังมืดอยู่เลยนะครับอากาศเย็นตลอดทางเลยนะครับวิ่งมาประมาณ เกือบสามชั่วโมง แทบไม่มีเหงื่อเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ อะไรวะ กิโลที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผม นี่ กิโลที่ยี่สิบหก ของ ขอนแก่นมาราธอน นะครับ นี่ครับ อยู่กิโลที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม ก็เหลืออีกประมาณสิบห้ากิโลนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่กิโลที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมที่งาน KhonKaen Marathon นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ หกโมงยี่สิบ นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สิบสี่ กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วยังปล่อยตรงตั้งแต่ตีสามนะครับ หนาว เรียกว่าหนาวมาก มือนี่แบบเย็นเฉียบเลยครับ นี่ กิโลที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมก็จะวิ่งตามถนนนี้ไปเรื่อยนะครับ วันนี้อยู่กิโลที่ ยี่สิบเก้า นะครับ Morning ครับผมพอดีก็ เวลาประมาณ หกโมง สี่สิบห้าแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ สามสิบจุดแปดนะครับก็เหลืออีกประมาณสิบเอ็ดกิโลครึ่งนะครับ เราก็จะเข้า finisher ของงาน KhonKaen Marathon ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้กิโลที่ สิบ อยู่ถนนนี้ ครับ อยู่กิโลที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม ก็โลสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ ดันขึ้นสะพานนะครับ ครับ ครับ แดดเริ่มออกนะครับผม แดดจางๆ เกาะมอที่สามสิบหกนะครับผม เดินซึมยาวๆเลยนะครับ ก็ ที่ประมาณ สามสิบห้า สามหกนะครับ ไปเจอเนินยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ กี่โมงวะ เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ เหนื่อย เจอเนินไป จ็อกไม่เป็นเลย ตอนนี้นะครับ อยู่กิโลที่ สามสิบหกจุดหก นะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ กิโลจะสามพันห้าโลกว่าๆนะครับ ครับ ตอนนี้ครับ อยู่กิโลที่ สามสิบ แปดนะครับ เกิดอีกประมาณ สามโลหนึ่งนะครับ อุ้ยแบตใกล้หมดละเหลืออีกประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ สวัสดีตอนเช้าแวะยิ้มทักทายเราหน่อยนะคะ มองขวามาค่ะ มองขวามา มองมือมา มองมือมา
ครับ อีก สี่ร้อย เมตรสุดท้ายนะครับจะถึง finisher ของ ขอนแก่นมาราธอนนะครับ เอ้นะครับผมในที่สุดก็ finisher เลยนะครับของงาน ขอนแก่นมาราธอนนะครับ ระยะ สี่สิบสอง กิโลนะครับ นี่ ใช้เวลาไปประมาณ ห้าชั่วโมง เจ็ดนาทีนะครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ยช่างกล้องหน้าคุ้นๆอะไรนะ
ทำไมไม่เข้าเจ็ดชั่วโมงเขาให้เวลาตั้งเยอะ
โอ้หนาวเนาะ
เอาอ่ะ
หนาวดิ นี่ครับ
เอาเหรียญข้างหน้าได้เลยนะ
ครับนี่ครับ วิ่งเสร็จก็มารับเหรียญนะครับ ผมครับ นี่รับเหรียญเรียบร้อย ครับ
เอ็ก แอล
เอ็ก แอล
เอลนะ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับผมรับเสียงรับเสื้อเรียบร้อยครับ จบ ครับหลังจากเข้า
กำลังเต้น
finisher เสร็จนะครับผมก็มากินข้าวกันนะครับผม
รออยู่บริเวณด้านหน้า แก้หนาวใช่ไหมครับ
คูปองอาหารบานเลย
เหนื่อยไหม
เข้าไปดูนะครับมีอะไรกินบ้างวันนี้
บอกถึงพิธีกรใช่ไหมครับ <laughs> จะเห็นว่าเสียงเริ่มเสียงเริ่มแหบลงเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะแต่ก็ยังสู้ครับยังยัง
ครับวิ่งมาราธอนก็จะได้ประมาณหกคูปองนะครับ ได้หกประมาณหกอย่าง กินแบบอิ่มหนำสำราญเลย ครับก็ สนุกครับปีนี้ของงาน ขอนแก่นมาราธอนนะครับ อากาศดีมากตอนเช้า หนาวแบบมือแตกเลยครับ บรรยากาศ ฟู้ดเยอะมาก ของกินลืมล่ำ